ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่งกล้วยหอมทองอยู่สวนนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองกล้วยหอมทองท่ายางนะครับท่ายาง เพชรบุรีนะครับ สั่งพันธุ์มา ได้หลายปีแล้วครับ อันนี้ก็เป็นหน่อ หน่อไม้นะครับขุดออกปลูก พอขุดออกมันก็บ่งามนะครับนี่ขุดออกปลูกใหม่ก็พอเบิ่งแหน่นะครับ เหลือแค่นี้นะครับสิบกว่าต้น ต้นบ่ใหญ่ปานใดนะครับ อาจจะบ่สมบูรณ์แรง กำลัง แทง กำลังออกมาได้สองเครือนะครับ ปลูกพร้อมกันแต่ว่าก็ต้นงามต้นขี้ร้ายนะครับ นี่ก็ออกมาสุดแล้วนะครับ ได้ห้าหวีนะครับ กล้วยน้ำว้านี่โอ้ยกล้วยหอมทองนี่มันลำต้นมันค่อนข้างกรอบนะครับบ่ค่อยแข็งแรง สิ่งสำคัญคือการมัดลำนะครับ การมัดลำ ต้องหาไม้ค้ำนะครับไม้ไผ่ค้ำ การค้ำก็ให้ สอดไม้ แนบ ต้นก้านกล้วยนะครับนี่ไอ้ เครือกล้วยนะครับให้แนบมาข้างซ้ายนะครับแต่อันนี้แม่เพิ่น มามัดก่อนเพิ่นแนบ ใส่กาบมันนะครับมันอาจจะบ่แน่นปานใด ผมก็มามัดดึงเชือกให้เพิ่นใหม่นะครับ แนบเข้าชิดด้านซ้าย ของเครือนะครับแล้วก็มัด มัดลำต้นมันใส่ไม้นะครับ เพื่อบ่ให้มันหัก จริงๆก็มัดสองเลยนะครับ มัดสูงๆอย่างหน่อย เพื่อบ่ให้มันหักนะครับเพราะว่ามันหักไวนะครับ หลังจากมันแทง เครือออกมาแทงปลีมาสุด เราก็ต้องตัดถิ่มนะครับนี่ ตัดปลีมันถิ่มนะครับ ตัดลงจักยาวๆเติบนะครับเพื่อมันเน่าขึ้นมามันจะได้บ่ถึง ปีสุดท้ายนะครับปีนี้ก็หักหักถิ่มก็ได้นะครับนี่เครือนี่ ตัดปลีมันยาวเติบนะครับ แต่นี่เราก็บ่ได้ปลูกขายนะครับไว้กิน ปีเครือสุดท้ายเหลือสองสามหน่วยก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่ตัดถิ่มก็เอาไว้ ถ้าอยากให้งามก็ต้องมาเด็ดนี่ออกนะครับนี่ ไอ้ตัวดอกมันนะครับที่มันติดในหน่วยนี่ เด็ดออกก่อนนะครับ ถ้าอยากให้งามอีกแบบนึงก็คือเด็ดออกแล้วก็ต้องหาผ้ามาคลุมนะครับ เป็นถุงพลาสติกหรือว่าสอบปุ๋ยเราก็ได้ เอามาคลุมให้หน่วยมันงามนะครับ เด็ดออกให้เบิดนะครับ อันนี้ก็เอากระสอบ กระสอบมาคลุมนะครับ สอบมาซุบใส่แล้วก็มัดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกเครือหนึ่งนะครับ เครือนี้ก็กำลังกระแทงปลีนะครับ กำลังแทงปลี อันนี้ก็ กำลังสุดเครือนะครับ ดึงออกนะครับ กาบดำๆมันนี่ ดึงออกให้เบิดเลย มันจะได้งามนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ผมบอกถึงการมีเวลาเฮ็ดนะครับ ผมมันสองเครือหนึ่ง ดึงออกแล้วก็เอากระสอบคลุมนะครับ ออกแล้วก็ จะประมาณนี้นะครับนี่ เนี่ยสวยงามนะครับ นี่ก็เด็ดออกเลยนะครับ เด็ดทิ่มเลย เดี๋ยวหาหวีนะครับ ตัดเชือกสั้นโพด กล้วยหอมนะครับนี่สิบกว่าต้นนะครับก็งามอยู่หม่องกลางๆมันนี่แหละ พอได้กินนะครับเดี๋ยวนอมันเดี๋ยวคุณได้ปลูกอยู่สวนนะครับขยายไปก่อน อันนี้ก็มีกล้วยน้ำว้านำนะครับแต่น้ำว้าเป็นตายพ่ายเบิดนะครับ บักฮุงก็มี บักฮุงนี่หลายนะครับปลูกแซมไว้ บักฮุงมีน้อยยาวนะครับ กินสุกไปหลายรุ่นนะครับ นี่ก็เป็นไม้ ตำส้มพอดีนะครับ บรรยากาศสวนเกษตรผสมผสานนะครับ บ้านไร่ภักดีที่ไทบ้านครับ